รีวิวนะครับผม L36 ติดเทอร์โบครับผมอันนี้ก็เป็นตู้แอร์นะครับผม ก็ทำหน้างานนะครับผมเพราะว่าต้องเดินท่อหลบคอมแอร์นะครับ การวางคอมแอร์แต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ออกแบบมาเกือบพอดีเกือบใกล้เคียงนะครับ ก็จะติดตั้งยากกว่านะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของช่างนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเต็มไปหมดเลยเราจะเดินท่อข้ามมาด้านบนแล้วก็มาใส่ที่ท่อ ID นะครับ ส่วนสเปคเทอร์โบที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นโข่งซิ่งนะครับผมสเปคที่1นะครับผม ก็ตัดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผม เวลาเราลุยงานหนักๆครับตัดปัญหาเรื่องความร้อนออกได้เลยนะครับผม ก็เทอร์โบตัวนี้ครับไม่จุกจิกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแกนเทอร์โบนะครับก็เป็นแกนที่อ้วนกว่าเทอร์โบ standard ถอดจากรถนะครับเพราะว่าโข่งซิ่งจะเป็นเทอร์โบที่ประกอบขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าไส้กลางโข่ง ก็ทำขึ้นมาเฉพาะนะครับ ไม่มีขายและจำหน่ายทั่วไปนะครับ ก็เป็นสูตรทางร้านนะครับผม สำหรับที่มือใหม่คิดภาพไม่ออกว่าโข่งซิ่งคืออะไรหรือเทอร์โบประกอบคืออะไร ก็เหมือนเทอร์โบปาก44นะครับ ก็มีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นทั้งๆที่เป็นปาก44เหมือนกันทำไมราคาไม่เหมือนกัน ก็เพราะว่าเหตุผล การประกอบเทอร์โบและอุปกรณ์ที่ใช้นะครับไม่เหมือนกันราคาจึงแพงกว่า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบประกอบเหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผม การกลึงโข่งมุมโข่งต่างๆมีผลหมดนะครับพวกเทอร์โบแบบนี้ แต่ผลดีก็คือเราเลือกแกนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแกนเล็กแกนใหญ่ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ เราสามารถ คุมเรื่องความร้อนได้นะครับ ก็จะเป็นงานหนักงานลุยก็สบายๆนะครับผมเหลือๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนแบบว่าหลังติดตั้งเทอร์โบแล้วจะมีความร้อนไหมเวลาลุยงานหนักๆงานไถไม่เท่าไหร่ครับน่าจะเป็นงานปั่นที่ปั่นต่อเนื่องปั่นยาวๆปั่นแช่คันเร่งนะครับ ปั่นเอาเป็นปั่นเอาตายนะครับผม ผมนี่จะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ใครอยากจบก็ต้องจัดแพงๆนะครับผมก็บอกแล้วของดีมันไม่มีหรอกครับที่ราคาถูกๆเดี๋ยวเราจะเดินท่อเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับผม ก็จะยากอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้สายพานจะแคบมากครับสายพานจะแคบมากไม่รู้ว่าผู้ชมมองเห็นไหม ก็ต้องไปลองดูครับว่าเวลาสายพานมัน พืออย่างนี้หรือว่ามันสั่นอย่างนี้ครับ มันจะมาชนท่อไหมครับต้องดูระยะยาวต้องไปลองงานให้ลูกค้าด้วย นะครับก็ติดตั้งประมาณนี้เลยนะครับผม บางคันก็ง่ายบางคันก็ยากนะครับผมหลักการวางคอมแอร์นะครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ ประมาณนี้ครับผม ครับผมจัดไปสวยๆครับผม เดี๋ยวมารีวิวเสียงกันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม เสียงก็ประมาณนี้เลยเป็นยังไงหวานไหมครับ โอ้โห เทอร์โบแรงๆนี่โอ้โหเพิ่มยางสักเบอร์13ได้เลยนะครับผม หน้ากว้างสัก13นะครับเหมือนรถช่างนะครับโอเคเลย กะหน่อยครับผม เครื่องแรงแล้วก็ต้องใส่ผานนะครับผมให้ดูหนักๆมาหน่อย ครับเดี๋ยวมันจะฟรีทิ้ง เดี๋ยวเราไปตามรีวิวนะครับ ก็แรกๆเลยครับผมที่ผมแนะนำเป็นสเปคนี้ก็เพราะว่า1รถคอมแอมถ้าเลือกเทอร์โบที่ไม่เหมาะเครื่องอาจจะร้อนนะครับผม ดังนั้นผมก็ต้องเลือกเทอร์โบที่มันคลายความร้อนได้เร็วนะครับผม เลือกเทอร์โบที่คลายความร้อนได้เร็วนะครับผม ไม่ว่าจะเครื่องปั่นแอร์ปั่นเทอร์โบมันจะไม่ร้อนนะครับทำงานได้ทั้งวัน คนก็ไม่ร้อนนะครับรถก็ไม่ร้อนไม่ใช่ว่าโอ้โหรถร้อนคนเย็นนะครับไม่ได้นะครับอยู่ที่อำเภอสังขะนะครับผม ก็ยุคโควิดนะครับผม ลูกค้าก็จอดรถไว้ให้ทำครับผมลูกค้าก็ไปอยู่ไกลๆนะครับผม safe safe ครับ safe นะฮะ ชมบรรยากาศรอบๆคันนะครับ ดูก่อนเดี๋ยวเราไปรีวิวในห้องเครื่องให้ผู้ชมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวดูช่างโพดนะครับ นะ ระดับ มือโปรในตำนานนะครับผม ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับผม เผื่อเป็นแนวทางที่กำลังอยากติด ตู้แอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างพาดูรีวิวด้านในนะครับ ภายในห้องว่าเป็นยังไง นะครับผม ก็มี หนึ่งตัวครับผมก็โล่งๆครับผมขับสบาย ทัศนวิสัยก็โอเคนะครับผม ก็การเก็บนะครับผมโอเคครับผมสายส่วนตัว ส่วนใหญ่ลูกค้าน่าจะลากรถเกี่ยวเห็นรถเกี่ยวคูโบต้า จอดไว้นะครับ ติดตั้งเสร็จก็ต้องลองรถนะครับผม ถ้าไม่ลองก็จะไม่ส่งงานนะครับผมจะดูเรื่องปัญหาความร้อนนะครับสำคัญที่สุดเลย เสียงหวานๆนะครับผมเสียงคันนี้จะไม่ใสนะครับผมไม่ใช่โบ VGS หรือโบแปรผันนะครับ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงให้ชมอีกรอบหนึ่งเผื่อตัดสินใจเพราะว่าบางคนว่าอยากหอนตลอดเวลานะครับชุดนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ท่านนะครับผม เพิ่มเบอร์ยางไปก็น่าจะพอดีเลย โอ้โหวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับผม งานไถก็ประมาณนี้เลยครับผมใครที่ชอบแนวเสียงลั่นๆ เสียงดุดัน ชุดนี้จบครับผม ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องหอนอะไรมากมายนะครับ บางคนอยากหอนนะครับผมแต่หอนมันจะมีปัญหาก็ตรงที่ว่าถ้าเราลุยงานหนักเกินไปเครื่องอาจจะร้อนเพราะว่ารถที่มีคอมแอร์นะครับไหนจะปั่นแอร์ไหนจะปั่นเครื่องนะครับ เครื่องจะปั่นเทอร์โบอีกโอ้โห ร้อนนะครับไกลมากนะครับผมเสียง ชุดนี้ก็จะเป็นราคา 17,500 บาทนะครับผม นี่แหละครับผม ลองงานที่ต้องลองให้ถึงนะครับ ถ้าลองไม่ถึงนะครับจะมีปัญหาเรื่องความร้อน ย้ำสเปคเทอร์โบอีกรอบนะครับตอนนี้เป็นเทอร์โบใหม่นะครับผมงานประกอบ เสียงหอนก็ประมาณนี้เลย ครับ ผมว่าอากาศข้างนอกวันนี้น่าจะ35โอ้โหกล้องถ่ายผมน็อกไปแล้วครับเครื่องหนึ่ง ไม่ไหวเลยนะครับ เทอร์โบใหม่นะครับผมแกนเทอร์โบใหญ่ๆนะครับผม3สูบก็ดังประมาณนี้เลยถ้า4สูบก็จะดังอีกทรงหนึ่งนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับการเลือกเทอร์โบนะครับผมเราเลือกตามหน้างานนะครับ ชุดนี้ถ้าเป็นงานปั่นงานแช่คันเร่งยาวๆนะครับผม สบายๆนะครับผม เรื่องความร้อนไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมสำหรับ3สูบ นะ หรือใครที่ติดเทอร์โบอยู่แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับผม ก็ตัวนี้แก้ได้ครับผม 17,500 ครับผม ไม่ดิน เปียกด้วยครับ ผมมองว่ารถที่มีคอมแอร์นะครับเป็นรถที่ใช้กำลังค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหปั่นพ่วงหลายอย่างนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผม มองว่าโอ้โห ไหนเครื่องจะร้อนอีกเทอร์โบนะครับร้อนไม่ได้เลยถ้าร้อนอีกโอ้ไม่ได้งานเลยนะครับผม ส่วนใครที่มองแนวอื่นนะครับผม หรือมีความคิดอื่นๆนะครับผม ก็ลองไปดูหลายๆค่ายก่อนก็ได้ครับผม ผมมองว่าค่ายไหนก็ดีหมดนะแต่มันสำคัญตรงที่ว่าใครจะแนะนำลูกค้าได้ดีกว่ากันนะครับ เพิ่มหน้ายางเบอร์ 13 นะครับ น่าจะโอเคเลย หน้ากว้างๆนิดนึง ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ นี่ครับหลังจากเราไปลองมาเสร็จนะครับ ก็จะมาเช็คนะครับผมระยะสายพานว่ามันชนท่อไหม นะครับ
จับคอมแอร์ดิ
การวางคอมแอร์ถ้าขยับไปอีกนิดนึงนะครับผม จุดตรงนี้นะครับที่เป็นสายพาน ตรงนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมที่เป็นสายพานนะครับ มันจะไม่กระดกมาชน
เยอะไหม
ท่อได้นะครับผมแต่ทีนี้คอมแอร์ก็คือวางขยับมาฝั่งนี้เกินนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม แต่ต้องเช็คระบบ เช็คระบบ การตึงสายพานไว้ตลอดนะครับผมจะหย่อนไม่ได้นะครับผมต้องเช็คตลอด นะครับ คันนี้ใช้แบบ ไดชาร์จนะครับผมไดชาร์จลองคู่ด้วยใช้ไดชาร์จในการตึงสายพานนะครับ บางเส้น อีกเส้นหนึ่งตึงอีกเส้นหนึ่งไม่ตึงก็มีนะครับผม เสียงหวานๆแนวนี้เลยนะครับผม นะครับผมส่งงานครับผมคอมแอร์นะครับจัดระบบให้สวยๆนะครับผม สวยนะครับผม ระบบคอมแอร์ให้นะครับขึ้นหน้างานนะครับผมเพราะว่าการวางแอร์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับส่งงาน ใครที่มีปัญหาเรื่องติดเทอร์โบแล้วเครื่องร้อนครับชุดนี้จบครับผมไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนนะครับผมไม่ว่าเครื่องจะปั่นแอร์กี่ตัวนะครับผมก็สบายๆนะครับ ส่งงานครับที่อำเภอสังขะสุรินทร์นะครับผม